สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปและในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ทพยากร
สหวิทยาโหราค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการเหมือนเดิม ติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมอาจารย์ท็อปณเมตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้
ค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอของเราเนี่ยนะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
ผมอาจารย์ท็อปณเมตรามหานิยม นะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะเข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไป และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว นะตามด้วยชื่อเล่น นะครับและตามด้วยคำถาม แชร์แล้ว นะ ชื่อเล่น นะครับ และตามด้วยคำถาม
คำถามมาควบกล้ำเนี่ย
คำถาม
<laughs>
นะ
เอาใหม่อีกทีได้ไหม
คำถาม
ไม่ใช่ทั้งหมดเลยอะ
นะแชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้
ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามไม่โอ้คนเดียวเท่านั้นนะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
กดแชร์ออกไปครับ กดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามเข้ามากดคำถามในกลุ่ม เอ้ยคำถามในเพจเนี่ยในเพจในไลฟ์สดนี้เลยนะคะ
อืม
ถ้าไปถามในกลุ่มที่แชร์ออกไปอ่ะใต้กลุ่มเอ้ยใต้นั้นอ่ะมันจะไม่นี่นะ
อืม เอามาละแชร์
แชร์ค่ะวิกกี้40พรุ่งนี้จะเดินทางไปพิษณุโลก และค้างคืนค่ะการเดินทางครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะคุณวิกกี้นะคะ
เหมือนกับต้องอยู่กับที่
ถ้าไปแล้วอาจจะ
ถูกกักไว้อะ
มี คือไพ่ผู้หญิงถือเงินนะ
อืม
เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินหรือเปล่าแบบว่ามีเงินตลอดนะคะมีเงินใช้ปลอดภัยดีนะ เอานี้ถ้าเขาถามว่าเขาจะไปอยู่แล้วนะไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างไง เขาไม่ได้บอกว่า
อืม
จะได้ไปไหมไงจึงมาปะแสดงว่าเขาจะไปเนี่ยถ้าไปแล้วเป็นยังไงไปแล้วมีเงิน
อืม
ควีนถือเหรียญนะคะไปแล้วมีเงิน กดแชร์
ดูคนที่สองก่อนอาจารย์โอไปอ่านก่อนไหม
แชร์แล้วบีคนที่เราชอบเขาคิดกับเราแบบไหนคะ เขาคิดกับเราแบบไหน
สบายสบายครับไม่มีอะไรต้องคิดมาก อืม
ไพ่ก็บอกว่า เขาอาจจะคิดแบบที่เราคิดก็ได้ใช่ไหม
อืม มาครับกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ ถามออกกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
สวัสดีนะคะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
ครับนะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับเพียง
และ
อาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยม
อาจารย์ทอมนะเมตตามหานิยมนะเมตตามหานิยมต้องกระดกคิ้วแล้วถเลือกตาด้วยนะคะ
ดูเอามา
แชร์แล้วน้ำผึ้งลูกค้าจะเยอะไหมคะขายเครื่องสำอางออนไลน์ค่ะ
มันก็ขายได้เรื่อยๆนะถ้าพูดจริงๆอ่ะ
มีติดต่อกับจากจังหวัดหรือต่างประเทศด้วยนะอันเนี้ย
นะ
งานติดต่อนะคะ
โดยมีท่านอาจารย์ มาดูแลรายการทุกวัน นะ กดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้ว <coughs> ชื่อเล่น <coughs> คำถาม โดยมีท่านอาจารย์โอ
จมูกเป็นแผลเลยอ่ะ
มาเป็นประธานทุกรอบ
เมื่อคืนนะ นอนแกะอยู่ ออกมาเป็น3 เม็ดใหญ่ๆนะเนี่ยจมูกเนี่ย
กดแชร์ออกไปครับ
รู้ว่าอะไร
อะไรสิว
สิว แงะออกมา3 เม็ดใหญ่ๆนะ จมูกเป็นที่ที่ มันแล้วมีสิวขึ้นง่ายมาก แต่ไม่ควรจะแกะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วโหงวเฮ้งเราเนี่ย ตรงจมูกเนี่ยเป็นเรื่องการเงิน ถ้าจมูกใส จมูกเนียน จมูกเป็นเงาอ่ะ แล้วไม่มีแผลเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นการเงินที่ดี แต่ถ้าเกิดมีแผลเป็นอย่างเงี้ยแบบเป็นอะไรเป็นรอยเป็นอะไรอย่างเงี้ย การเงินจะไม่ดีช่วงนั้น แต่อันนี้
มาแล้วดูสิ
ขึ้นอยู่กับเรื่องการกระทำของเราด้วยนะคะ แอน30นะคะ ตอนนี้พี่โอเขาคิดถึงหนูไหมคะ เขาอยากคุยอยากติดต่อมาหาหนูไหมคะ
ดูเขาอยากติดต่อไหมเขาอยากติดต่อ
เขาก็ดีนะ ไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลยนี่คะ เขาก็ยังรักเราดียังเป็นห่วงเป็นใยยังแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีเมตตามหานิยม
อยากจะคุยกับเราอยากจะติดต่อมาหาเราเขาคิดถึงเราอยู่นะคะเพราะเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยคือเป็นผู้ชายที่แบบว่า
โดยมีท่าน
จริงใจมีความรักให้มีความห่วงหาอาทรเขาเรียกว่ามีใจให้เราอ่ะ
มีเมตตามหานิยม
มีความรักกับเราอ่ะ มีความรักกับเราอ่ะนะคะ
นะ มีเมตตามหานิยม โดยมีท่านอาจารย์โอ
วันนี้เลยเตือนไว้นะคะว่าที่จมูกเนี่ยไม่ควรจะแกะนะ เพราะว่าเป็นตำแหน่งโหงวเฮ้งเรื่องการเงินไม่ควรจะแกะสิวที่จมูก
อ่ะติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ สิริกรอภิรัตน์โอ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร061 9922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยมเบอร์โทร0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
อืม
สำหรับรายการของเราในรอบนี้
อืม
<coughs> ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการเหมือนเดิม
แดดเริ่มจะส่องสะท้อนหน้าอีกแล้ว
แชร์แล้วครับพีช
แชร์แล้วครับพีทใกล้จะถึงวันเกิด 16 พฤษภาคม หลังจากนี้ชีวิตจะดีขึ้นไหมครับ
เราดูแค่3วันนี้ครับไพ่บอกว่าระวังมีปัญหาครับเราดูแค่3วันนะครับ3วันนี้มีปัญหาตอบได้แค่นี้ครับนะ
ดู3วันเท่านั้น
โดยมีท่านอาจารย์โอ
Happy birthday to you นะคะคุณพีท
ไม่กดแชร์ไม่กดแชร์
คุณนีออนนะ
ไม่แชร์ครับไม่แชร์ รุ่นไม่แชร์
คุณนีออนแชร์ก่อนนะคะ ให้มีคำว่าผู้แชร์เหมือนคนอื่นเขานะคะ
รุ่นไม่แชร์ครับ
จะพอปิดผ้าม่านทีนะคะ มันแสบตา
รุ่นไม่แชร์นะครับนะ แม่จะแชร์แม่จะแชร์โดยท่านอาจารย์โอ้ผู้แต่งเพลงแม่จะแชร์นะครับนะ เคยได้ยินนะแม่จะแชร์ แชร์จะแหม แม่ จะ แชร์ เคยได้ยินไหมเพลงแหมจะแชร์ฮะ แม่
เอามาอธิบายหน่อยค่ะแถลงข่าวเลยค่ะอาจารย์คะ
เพลงแหมจะแชร์ก็แปลว่าชัดแหมเดี๋ยวจะแชร์ให้นะปรากฏไม่แชร์ครับเป็นเพลงแหมจะแชร์ก็แชร์จะแหมแหม ไม่มีแชร์
แชร์แล้วแต่มันไม่ขึ้นแชร์ค่ะอาจารย์ท็อป
เอาละเวลาของผมก็ไม่มีเวลาเล่นมาก
จะอ่านไหมจะอ่านไหม
ไม่อ่าน
นีออนแฟนจะมาง้อเร็วๆนี้ไหมปกติเราเป็นคนง้อตลอดเลยค่ะ
คือเขาไม่แชร์ผมเลยไม่อ่าน
แชร์สาธารณะไหมคะ
ติดต่อดูดวงอาจารย์โอดีกว่าครับนะดูส่วนตัวครับขอพร้อมโอนก่อนดู ได้ที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 ตามนี้ครับ โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเดี๋ยวผมจะดูนะว่าแม่จะแชร์ไหม หมดเวลาแล้วครับแม่จะแชร์กลายเป็นแม่ไม่แชร์